สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้เราก็จะมาประกอบตู้ สี่ ใบนะครับ เป็นตู้แขวนไลอาเล่รุ่น เอ เอส สิบสอง ตัวนี้เลยนะครับ ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ มาพอเราจะมาให้ดูวิธีประกอบนะ นี่เลยมาเดี๋ยวเรามาอธิบายมาดูงานภายในกันก่อนดีกว่า นี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นใยภายในนะครับ ตัวนี้จังหวะที่เราใส่ใยภายในอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนการใส่ใยก่อนนะ การใส่ใยแบบนี้เลย ด้านข้างก็เป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาพูดถึงทำไมเราต้องใส่ใยแบบนี้นะ คือหนึ่ง คือตรงนี้เราก็ต้องใส่ใยเพื่อแบบว่าตรงนี้ที่จริงมันเป็นโล่งนะ มันโล่งนะ มันทะลุได้นะ คือเราใส่เพราะว่าด้านล่างมันก็เป็นไม้อยู่แล้วนี่ไงครับ ไม้วงรีสามวงอยู่ข้างล่าง ให้เสียงมันลอดผ่านนะครับ ที่เราปิดตรงนี้คือไม่ให้แหลมแบบว่ามันล้นเข้ามากลางแล้วแบบแบบว่าไม่ให้เสียงแบบว่ามันปะทะกันระหว่างกลางกับแหลมนะ ก็เลยแบบเป็นแบบนี้นะ คือถ้าเราทำอย่างนี้เสียงกลางจะซัดขึ้นมา เสียงแหลมก็จะซัดแบบต่างฝ่ายต่างซัดแบบว่าไม่ต้องแบบว่ามาขัดแย้งกันนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เราทำนี่มันมีผลต่อเสียงหมด คืออย่างที่ผมพูดนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะกับเรื่องเครื่องเสียงนะ แต่ว่าผมก็มาปันแบบว่า แบบว่าแบ่งปันความแบบว่ารู้เล็กๆน้อยๆนะ สำหรับพี่ๆน้องๆที่แบบว่าใช้แบบเครื่องเสียงที่แบบว่า ถ้าใครเป็นแล้วก็แนะนำให้เลื่อนคลิปผ่านไปเลยนะครับ นี่ครับสวยๆวันนี้ก็จะประกอบสี่ใบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกค้าจากสกลนครนะครับ จากทางสกลนครก็ขอบพระคุณ อ่าพี่แกมากๆนะครับ ที่แบบว่า สั่งตู้จากทางร้านเรานะครับ ตัวนี้คือลูกค้าปกติเราจะแบบว่าทางร้านเราจะต่อเป็นสองทางนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าพี่ครับ เอาเป็นสามทางได้ไหมครับ เพราะว่าเล่นงานกลางแจ้งก็เข้าใจครับ เพราะเล่นงานกลางแจ้งก็เป็นสามทางอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ อืม ไม่เป็นไร นี่ตัวนี้เราเล่นเป็นสามทางนะเนี่ยเพจเราก็นี่เลย เห็นไหม คือตัวนี้น่าจะเป็น สายสายกลางนะ สายกลาง สายกลางขึ้นมานี้นะครับ นี่เลย ง่ายๆครับเนี่ย เป็นสายกลางแล้วก็สายแหลมขึ้นมาอย่างง่ายๆเลยครับ มี network นะครับ เป็น network แหลมนะ นี่เห็นไหม เป็นมีแค่ network แหลมนะครับ เพราะว่าเล่นสามทางก็จะอ่าใช้ network นะครับ เพราะว่าเพื่อไปคัดไปจูนอะไรหลายๆอย่างนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยเราก็จะประกอบเป็น Spec Fighter นะครับ เป็น Spec Fighter นะนี่เลย เดี๋ยวผมหยิบดอกขึ้นมา เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆน้องๆได้ดูต่อนะว่า มันสวยแค่ไหนนะ นี่นะครับเราก็เอาดอกมาวางไว้นะครับ <laughs> สเปคที่เราจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นดอก สิบสอง ไฟเตอร์นะครับ เป็นดอก สิบสอง ไฟเตอร์นะ ไว้พันนอกพันในนะครับ ไดที่เราใช้ก็จะเป็นได เจ็ดห้า เอ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะ ปากก็จะเป็นปากไลอาเล่นะครับ เป็นปากไลอาเล่นะครับ คอสองนิ้วนะครับ ตัวนี้แค่ปากก็ปาไปพันกว่าเลย น่าจะพันหนึ่งนะปาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ห้าใบเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ห้าใบ สี่ใบครับ วันนี้ติดตลกไปอีกซะเลย นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า พี่เขาก็น่าจะเล่นแรงหน่อยนะครับ เพราะว่า เอาไฟเตอร์ไปเลยนะ นี่ ไฟเตอร์นะเนี่ย อ่า ค่าอะไรก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ แบรนด์ก็เป็นแบรนด์เราเองเลยนะครับ นี่เลยครับ สวยๆเลยครับ สี่ใบ อ่า เดี๋ยวผมจะประกอบจะยิงตู้นะ เดี๋ยวผมจะยิงตู้ยิงอะไรนะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศในการแบบว่าผมทำงานนะ อ่ะ งั้นไปดูกันเลยนะครับ